ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ หารันไงสุภโชคนะเซอร์ไพรส์พบปะน้องชายคนเล็กโชติกะเหมือนตาที่ญี่ปุ่นนะโดยสุภโชคสารชาติดาวเตะของสโมสรคอนเซสโปรเซอร์ไพรส์มาหาน้องชายโชติกะเหมือนตาที่ลงเตะรายการพิเศษบนแดนอาทิตย์อุทัยณเมืองฮอกไกโดในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้เจ้าดอลล่าดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์เป็นหนึ่งใน 18 ขุนพลลูกเจี๊ยบสายฟ้าไปแข่งขันฟุตบอลรายการคอนซาโดเล่ซัมเมอร์คัพอินฮอกไกโด 2024 ที่เมืองฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นในระหว่างวันที่ 7-9 สิงหาคมล่าสุดโชติกะเหมือนตาและก็เพื่อนร่วมทีมเดินทางมาที่ชิโรอิโคอิบิโตะปาร์คนะฮะหรือว่าโรงงานช็อกโกแลตชื่อดังของเมืองฮอกไกโดท่ามกลางสถาปัตยกรรมตะวันตกที่สวยงามโดยครั้งนี้สุภโชคสารชาติที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรฮอกไกโดคอนเซสโปรเซอร์ไพรส์มาหาน้องชายเจ้าดอลล่าคนนี้สักหน่อยถึงที่ก่อนที่จะพูดคุยกันและก็ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกในครั้งนี้สำหรับทางด้านของโชติกะเหมือนตาน้องคนเล็กของสุภโชคสารชาติและก็สุพนัทเหมือนตาลงสนามช่วยอะคาเดมี่บุรีรัมย์ไปแล้วมากถึง 2 เกมผลปรากฏว่านัดแรกนะฮะเอาชนะคอนเซโปรไปได้ 1-0 จากประตูชัยของสิงหามารัสะและเกมที่ 2 ที่เพิ่งจะแข่งขันจบลงไปแพ้กับด้านของชิซุโอกะกาคุเอ็นทีมที่เพิ่งคว้าอันดับที่ 3 ในศึก JFA U18B พรีเมียร์ลีกปี 2023 ไปด้วยสกอร์ 0-1 ในครั้งนี้ขณะที่สุภโชคสารชาติอยู่ในช่วงเรียกความฟิตและคาดกันว่าจะกลับมาช่วยต้นสังกัดนกข้าวแมวแดนเหนือได้ในเร็วๆนี้เพื่อจะช่วยทีมทำแต้มหนีโซนตกชั้นในศึกฟุตบอล J1 ฤดูกาล 2024 ให้จบได้หลังจากที่สถานการณ์ตอนนี้อยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนตามโซนปลอดภัยอยู่ที่ 11 แต้มกับโปรแกรมอีก 13 นัดสุดท้ายในครั้งนี้ ทางนี้ทางด้านของแฟนบอลฟุตบอลชาวไทยสามารถชมเกมการแข่งขันแบบสดกันได้ตลอดทั้งฤดูกาลของการแข่งขันนะฮะ 2024 แบบติดขอบจอเชียร์ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่าน AIS Play บนช่องสยามสปอร์ตในครั้งนี้เท่านั้นเพียงสมัครแพ็กเกจรับชมราคา 69 บาทสำหรับรับชมแบบรายเดือนสมัครกดที่ดอกจัน677ดอกจัน8ชาร์ปแล้วก็โทรออกนะฮะหรือว่าคลิกที่ www.ais.com เฉพาะลูกค้า AIS ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรถือว่าเป็นข่าวที่ดีพี่กับน้องได้มาเจอกันนะฮะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะเปิดเงื่อนไขหยูบันรังเทควันโดไทยชิงเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ โดยการที่ทางด้านของหยูบันรังนะฮะ ทัพทีมแดงเทควันโดชายดาวรุ่งจอมเตะวัย 18 ปี ตัวแทนจากประเทศไทยบนเวทีโลกพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของคาเบีย เปเรสโปโร top five ของโลกดีกรีแชมป์ยุโรปจากสเปน ในการแข่งขันเทควันโดโอลิมปิกเกม 2024 ณ สนามเรอกรองส์ปาเร่กรุงปารีสรุ่นน้ำหนัก 68 กิโลกรัมชาย รอบ 16 คนสุดท้าย แต่ทว่าหยูบันรังทัพทีมแดงยังคงมีโอกาสที่จะเข้าไปชิงเหรียญทองแดงอยู่ โดยเงื่อนไขมีอยู่ว่าต้องลุ้นให้คาเบียเปเรสโปโร คู่แข่งจากสเปนเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งนั่นจะทำให้หยูบันรังเทควันโดทีมชาติไทยมีโอกาสไปเล่นในรอบแก้ตัว เพื่อจะลุ้นชิงเหรียญทองแดงอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นักกีฬาไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกใบนี้นะครับ ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ลำพูนปรับปรุงสนามระบบไฟฟ้าสนามลุ้นผ่านเกณฑ์มาตรฐานอีกครั้ง โดยกันนี้ประธานโคขาวยืนยันทีมได้ทำการปรับปรุงสนามกันอีกครั้ง เพื่อจะให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสำหรับใช้ลุยศึกกรีโวไทยลีกฤดูกาล 2024 ตามที่ทางด้านของไทยลีกได้แจ้งกับทางด้านของลำพูนวอริเออร์ให้ทำการปรับปรุงเรื่องไฟสองสนามหลังจากที่ยังไม่ตรงตามมาตรฐานช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งล่าสุดแล้วลำพูนวอริเออร์เองนั้นยืนยันทีมไม่ได้นิ่งนอนใจ และได้มีการปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของไทยลีกตลอดมา โดยทางสโมสรลำพูนวอริเออร์ได้เร่งปรับปรุงระบบไฟฟ้า เพิ่มจุดแสงไฟฟ้าจำนวน 20 จุด เพื่อจะเพิ่มความสว่างไสวตามมาตรฐานของไทยลีก นอกจากนี้ทางสโมสรยืนยันแล้วว่าทีมมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและก็ปรับปรุง เพื่อจะให้สามารถใช้สนามเหย้าได้ทันนัดแรกของฤดูกาลแม้ก่อนหน้านี้จะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงรังเหย้าในเกมแรกที่จะใช้ดวลกับด้านของทางฝั่งอุทัยธานี FC โยกไปเตะที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี แต่ว่าถ้าหากว่าทางไทยลีกเข้ามาตรวจสอบไฟสนามอีกครั้งวันที่ 9 สิงหาคมนี้ และก็ผ่านมาตรฐานตามที่กำหนดก็จะสามารถลงทำศึกไทยลีกนัดแรกในครั้งนี้ได้ทันทีเลยนะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันไทยลีก 2024 นัดแรกลำพูนวอริเออร์จะพบกับทางด้านของฝั่งอุทัยธานี FC วันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม เวลา 18:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสุพรรณบุรีได้โค้ชระคุมทัพลุยลีกช่วงซีซั่น 2024 นะ โดยการนี้ทางด้านของช้างศึกยุทธหัตถียืนยันได้อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เข้ามาคุมทัพอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ซึ่งสุพรรณบุรี FC ทีมในศึกไทยลีก 2 อัปเดตความพร้อมก่อนจะกลับมาลุยกันต่อในฤดูกาล 2024 โดยจะประเดิมเกมแรกพบกับชลบุรี FC วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม โดยหลังจากที่จบศึกไทยลีก 2 ฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาทัพช้างศึกยุทธหัตถีตัดสินใจแยกทางกับโค้ชอู๊ดสระประวุฒิตรีพันธ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนระดับโปรไลเซนหลังจากที่พาทีมจบอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีการประกาศแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่เข้ามาคุมทัพในช่วงปริสั้นจนกระทั่งล่าสุดทางด้านของสุพรรณบุรี FC นะฮะได้ออกมายืนยันแล้วว่าโค้ชระอิสระศรีทโรจะเข้ามาเป็นผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมในครั้งนี้และเตรียมสู้ศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2024 ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันไทยลีก 2 นัดแรกฤดูกาล 2024 ของทางฝั่งสุพรรณบุรี FC จะบุกไปเยือนชลบุรี FC วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคมเวลา 19 นาฬิกาที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงชนาธิปอาสาปั้นธีรศิลป์ทุบทางด้านของสถิติดาวยิงตลอดกาลไทยลีกในช่วงปีนี้โดยชนาธิปสงกรสินแนวรุกของ BG ปทุมอาสาปั้นรุ่นพี่ธีรศิลป์แดงดาทุบทางด้านของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลไทยลีกโดยปัจจุบันเจ้ามุ้ยซัดไปแล้วมากถึง 143 ประตูรั้งอันดับ 3 ดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลตามรั้งแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเจ้าของตำแหน่งเบอร์ 16 ตำแหน่งอยู่ที่ 16 ประตูซึ่งกองหน้าทีมชาติไทยเวลานี้เป็นคนเดียวที่มีลุ้นทำลายสถิติดังกล่าวณเวลานี้โดยในระหว่างที่งานมีเดียเดย์ของ BG ปทุมธีรศิลป์แดงดาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าตัวเขาเองนั้นมีโอกาสทำลายสถิติดังกล่าวแล้วถ้าลงเล่นอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยอีกสัก2 ปีทันใดนั้นชนาธิปสงกรสินก็พูดขึ้นมาว่าแซงปีนี้เลยดิพี่เดี๋ยวผมช่วยปั้นเองเจ้ามุ้ยจึงต้องเอออไปกับน้องรักจนเรียกเสียงหัวเราะจากนักข่าวอย่างไรก็ตามธีรศิลป์มาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับติงเคิร์ฟคิดไซโก้งอีกทีว่าไม่ได้ตั้งเป้าตั้งแต่แรกที่ซ้ำไปไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยว่าต้องยิงอีกกี่ลูกพยายามจะเล่นให้มันดีที่สุดอยู่แล้วเพราะไม่รู้นะว่าเรานั้นจะเล่นได้นานขนาดไหนเป้าหมายส่วนตัวจริงๆก็คือการคว้าแชมป์ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะคว้าแชมป์ทั้ง5รายการในครั้งนี้ สำหรับด้านของกระต่ายแก้วจะลงเล่นในเกมเปิดฤดูกาลไทยลีกด้วยการออกไปเยือนสุโขทัย FC วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมเวลา 18:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเหลือ 14 เกมฝ่ายบริหารซัปโปโรออกมาพูดถึงอนาคตของทีมกันนะโดยฮอกไกโดคอนซัปโปโรนะฮะสถานการณ์ J1 ลีกฤดูกาล 2024 เต็มไปด้วยความเข้มข้นในการจะจมบ๊วยของตารางคะแนนการแข่งขันมีแต้มตามทีมโซนอันตรายถึง 10 แต้มในครั้งนี้โดยทางด้านของฮิโรคัตสึมิคามิผู้จัดการทั่วไปสโมสรฮอกไกโดคอนซัปโปโร พูดถึงสถานการณ์ของทีมในการจะดิ้นรนหนีตกชั้นบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการต่อสู้เลยนะสำหรับฤดูกาลนี้ที่แต้มมีความต่างกันแต่ว่าทุกอย่างก็สามารถพลิกกลับมาได้ซึ่งเคยเกิดขึ้นในเวทีระดับโลกมาแล้วและเจลีกก็เคยเกิดขึ้น2ประเด็นสำคัญในการอยู่รอดก็คือการลงเล่นกับทีมระดับเดียวกันจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะและการพบกับทีมระดับใหญ่เราจำเป็นจะต้องมีแต้มแน่นอนว่าสิ่งสำคัญก็คือทุกคนต้องเชื่อมั่นว่าเป็นไปได้จริงเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่ออยู่ J1 ลีกตราบใดที่มีความเป็นไปได้ในขณะนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล J1 ลีกฤดูกาล 2024 ที่ 25 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านพบฮอกไกโดคอนซัปโปโรวันพุธที่ 7 สิงหาคมเวลา 17:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play และก็สยามสปอร์ตครับและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Ishii Style ประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ